เดี๋ยวจะมาสำนีครับ
เรือได้ทำการแบกถุงพลาสติกต้องสงสัยสีดำ เมื่อหมวดสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่2ตรวจพบ ถุงพลาสติกสีดำจำนวน3ถุง และเมื่อแกะออกดู ภายในถุงพลาสติกสีดำนั้นแต่ละถุง ภายในเป็นกระสอบสีขาว โดยกระสอบที่1บรรจุ ยาบ้า ยี่ห้อวายวันจำนวน60แพ็ค กระสอบที่2จำนวน67แพ็ค กระสอบที่3จำนวน69แพ็ค รวมทั้งสิ้น196แพ็ค แพ็คละประมาณ 6,000 เม็ด
มัน หลบหนีไป
ครับ
เราได้รอเวลาอีกสักระยะหนึ่งไหม
ครับได้จัดชุดเฝ้าเกาะติดไว้ครับ ทำทีว่าถอนตัวออก
รีบไหมวะ
ไปสามครึ่ง
ตัว งาน ไอ้ตัวที่ได้เยอะมาก
ตรวจยึดจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ บ้านต้อนใหญ่ ตำบลบ้านต้อน อำเภอรัตนวาปีนะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับซึ่งก็ได้มีการ ได้รับทราบ สามารถยึด ยาบ้าได้จำนวน 1,200,000 เม็ดนะครับธุรกิจกรมทหารพรานที่ 21แล้วก็ในส่วนของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยกำลังให้ความเขตหนองคายรวมทั้ง กำลังแม่นยำของรัตนวาปีและเสริมด้วยกำลังของสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปีของผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งก็ได้รับนโยบายมาจาก นายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับให้ หน่วยกำลังป้องกันชายแดนบูรณาการกำลังจากทุกภาคส่วนนะครับเพื่อทำการแพร่กระจายในพื้นที่ตามแนวชายแดนที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีรับผิดชอบใน5จังหวัดชายแดนนะครับ อย่างไรก็ตามก็ ความสำเร็จในครั้งนี้ก็เกิดจาก ความกองร้อยสกัดกั้นและยาเสพติดและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและก็การ สนับสนุนกำลัง หน่วยกำลังป้องกันชายแดนทุกส่วนนะครับที่ได้ร่วมกันปฏิบัติในครั้งนี้ รวมทั้งการได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับจาก พี่น้องสื่อมวลชนก็ดีที่ ม่วง
สีเขียว สีเขียวบ้างเล็กน้อย เล็กมันแน่นนะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน แสดง
โอเค ทีนี้เราเห็นภาพข่าวเราบอกว่ามันเข้ามา
นี่เนาะ นี่ เป็นยาบ้าทั้งสูงทั้งถุงสีชมพู ครับผมเก็บนะครับ
เก็บเลยเก็บเลย